สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ฟาร์มฮักนะคะที่สกลนครนะคะ ต้องบอกว่าร้านที่นี่นะคะ จะมีอาหารที่อร่อยๆนะคะ ได้แก่สเต็ก อาหารอีสาน และอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราตามมาชมกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเฮือนในฮอยนะคะ ซึ่งจะเป็นโซนที่น่ารักอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่น่ามาถ่ายรูป ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายบอกทางนะคะว่าเราจะไปไหนกันนะคะ ด้านตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นฟาร์มแกะ และฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของทางไปร้านอาหารค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่สะพานแห่งรักนะคะ เพื่อที่จะไปหาน้องแกะค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมสูงของที่ฟาร์มฮักนะคะ ก็จะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมารอบฟาร์มแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะพักผ่อนทานอาหารกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะเมนูที่เราเลือกสั่งนะคะก็คือส้มตำค่ะ มีใครรู้ประโยชน์ของส้มตำไหมเอ่ย เดี๋ยวเราตามมาฟังกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของส้มตำนะคะ วันนี้ขอยกมาอยู่ สี่ อย่างด้วยกันนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือมะละกอสับค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือมะเขือเทศ อย่างที่สามคือพริก และอย่างที่สี่ก็คือกระเทียมค่ะ มาดูประโยชน์ตัวแรกนะคะก็คือมะละกอค่ะ ซึ่งจะมีสารที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระทำให้บำรุงสายตา แล้วก็ทำให้การมองเห็นดีขึ้น นอกจากนี้แล้วนะคะ ในคนที่กินเบต้าแคโรทีนอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ พบว่านะคะจะช่วยป้องกันผิวจากการโดนแสงแดดทำร้ายนะคะ อย่างวันนี้ที่เรามาเที่ยวในวันนี้นะคะ ก็กินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยในการป้องกันการแตกหักของกระดูก แล้วก็ยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราค่ะ ในมะเขือเทศนะคะจะมีสารที่ชื่อว่าไลโคปีนนะคะ นอกจากที่จะพบในมะเขือเทศแล้วนะคะ ยังพบอยู่ในแตงโมก็ได้นะคะ แล้วก็ในฟักข้าวก็ได้ ซึ่งตัวฟักข้าวนั้นนะคะ ให้ไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศถึง สิบ เท่าค่ะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยนะคะในการต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเรา แล้วก็ยังช่วยในการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยค่ะ มีรายงานการศึกษาวิจัยนะคะ พบว่านะคะถ้าเรากินซอสมะเขือเทศอยู่ที่ ห้าสิบห้า กรัมนะคะ พบว่าจะมีไลโคปีนอยู่ที่ สิบหก มิลลิกรัมค่ะ เวลาที่เรากินทุกๆวันนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ พบว่าจะมีส่วนช่วยในการป้องกันผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการทำให้ผิวเราเรียบเนียนมากขึ้น ริ้วรอยลดลงด้วยค่ะ การกินไลโคปีนนะคะ จะไปเพิ่มขนาดของโมเลกุลของไขมัน แอล ดี แอล หรือไขมันเลวนะคะ ให้มีขนาดที่โตมากขึ้น อย่าตกใจค่ะ การที่มีโมเลกุลเล็ก มันจะไปเกาะหลอดเลือดได้ดีกว่า ดังนั้นถ้าเรากินไลโคปีนไปเพิ่มขนาดของโมเลกุลของไขมันเลวให้ใหญ่ขึ้น แปลว่าจะไปเกาะหลอดเลือดได้ยากกว่า ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดแข็งตัวค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังทำให้ลดค่าการอักเสบของหลอดเลือด แล้วก็ลดความดันโลหิตลงได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วในพริกนะคะ ก็คือจะมีสารที่ชื่อว่าแคปไซซิน ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยว่าควรจะกินอยู่ที่ประมาณ ห้า กรัมต่อวันค่ะ ตัวของพริกนั้นนะคะ จะมีส่วนช่วยในการต้านการอักเสบนะคะ แล้วก็ทำให้มีการลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดลงค่ะ อีกทั้งนะคะ เขายังจะช่วยในการเผาผลาญพลังงานและไขมันในร่างกายเราอีกด้วยล่ะค่ะ กระเทียมนะคะจะมีสารที่ชื่อว่าอะลิอินนะคะ ซึ่งเวลาที่เขาโดนโขลกอย่างเช่นที่เราไปทำส้มตำกันนะคะ เขาก็จะมีการปล่อยเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะลิเนส ซึ่งจะเปลี่ยนให้เป็นอะลิซินค่ะ สารนี้นะคะจะมีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ แล้วก็มีการปล่อยไนตริกออกไซด์ออกมา ทำให้หลอดเลือดมีการขยายตัวค่ะ ทำให้ลดความดันโลหิตลงได้ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการลดการแข็งตัวของหลอดเลือดด้วยค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือบ้านฮอบบิทค่ะ